ตอนนี้ลงรถไฟแล้วกำลังจะเดินเข้าบ้าน ดูหนทางถนนหนทางของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าสะอาดไหมคะ รถไม่มีติด จราจรไม่มีติดขัดเลยค่ะ ตามทางก็มีต้นไม้ใบหญ้าสวยงามมาก ดีไม่สวยค่ะ แต่แบบดูแล้วสะอาดสะอ้านนะคะ ดูสิคะ เดินไปด้วยกันนะคะ ที่ถ่ายคลิปมานี่อยากให้เห็นถนนหนทางของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่ารถเขาไม่ติดจริงๆ ติดก็สองสามนาทีไม่ถึงมั้งคะหนึ่งนาที ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะ ติดก็แป๊บเดียวเห็นไหมคะ นี่แท็กซี่นะคะที่ผ่านไปนะคะขับผ่านไปนะคะสีดำไปส่งนกถึงบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูเห็นไหมคะ รถติดก็ติดแค่แป๊บเดียว แล้วก็ขยับแล้วค่ะ เดินมาจากหน้าเอกินะคะ หน้าสถานีรถไฟกำลังจะเดินเข้าบ้านค่ะ ไม่มีขยะเลย เดินจากสถานีรถไฟไปถึงบ้านก็ประมาณห้านาทีค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะ นี่ดอกอาจิไซนะคะ ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นจะมีดอกอาจิไซแล้วค่ะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นบ้านของของนกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เอาถนนหนทางของประเทศญี่ปุ่นมาฝากเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอพาร์ต เนี่ยดูอยากให้ดูเนี่ยค่ะ ขยะสะอาดไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปจบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ